สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับรายการ Inside eSport รายการที่จะพาให้คุณผู้ชมไปรู้จักกับคำว่า eSport หรือกีฬา eSport นะคะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรทำไมเกมที่พวกเราเห็นอยู่นี้นั้นสามารถถูกใช้ให้เป็นกีฬาเพื่อการแข่งขันได้ แถมยังสร้างนักกีฬาทีมชาติ โค้ชทีมชาติและอีกหลากหลายอาชีพเลยที่น่าสนใจวันนี้เราจะได้รู้กันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่า eSport วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในวงการ eSport มาอย่างยาวนานมาให้ความรู้เกี่ยวกับคำว่า eSport กัน เดี๋ยวไปพบกับนายสันติโหลทอง นายกสมาคม eSport แห่งประเทศไทยกันค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสันติโหลทองครับนายกสมาคมกีฬา e-sport แห่งประเทศไทยครับอดีตเป็นเกมเมอร์ตัวยง e-sport ในไทยเติบโตขึ้นในมุมมองที่แตกต่างไปจากเดิมเราโตไปแบบเราเป็น art ตามไทย culture เลยเราเป็น art ผมเอาแบบตอบตรงก่อนเลยว่าคำพูดเดิมใช้ไม่ได้แล้วเรื่องเล่นเกมเล่นเกมแล้วไม่ได้ตังค์ Electronic Sport กีฬาเชิงอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าเป็นนิยามทางที่เรา จดแจ้งไว้ก็คือ เอาวิดีโอเกมมาแข่งขันกันในเชิงกีฬาครับ ถ้าพูดถึง e-sport เนี่ยมันถูกแบ่ง ได้หลายมุม มุมแรกคือแพลตฟอร์ม เช่นแข่งบน PC แข่งบนมือถือหรือแข่งบน PlayStation เครื่องคอนโซล กับอีกแบบหนึ่งคือแบ่งตาม หมวดของเกมหรือ category เช่นเกมวางแผน เกมแนวกีฬา เกมรถแข่ง เกมต่อสู้ประมาณนี้ครับและอีกแบบหนึ่งถ้าแบ่งในเชิงกีฬาเลยก็ประเภทชาย ประเภทหญิง ประเภททีม ประเภทผสม และประเภทเดี่ยว e-sport ในไทย e-sport ในไทยเติบโตขึ้น ในมุมมองที่แตกต่างไปจากเดิม ต้องใช้คำนี้คือเราเมื่อก่อนเนี่ยมันเติบโตในอุตสาหกรรมเกม เช่นคนเล่นเกมเยอะ มีเกมมาเปิดเยอะ คนเติมเงินเกมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้ไซส์มันจะใหญ่ เป็นพันล้านหมื่นล้านอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับ แต่วันนี้มันไม่ใช่ วันนี้มันกลายเป็นว่าเอาเกมที่มีอยู่เนี่ยมาใช้ซ้ำเพื่อแข่งเป็น e-sport เกมเดิมและเกมเดิมเกมเดิม มันก็เลยกลายว่ามูลค่าของเกมหนึ่งเกมมันสูงขึ้น เอาเหรียญทองกลับมา อันเดียว แต่ตรงเนี้ยมันจะแวดล้อมไปด้วยภารกิจที่ต้องทำเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นโค้ชเราก็ต้องเก่ง ภาษาอังกฤษก็ต้องควบคู่ไปด้วยเพราะว่าพอเป็นคำว่าเป็นทีมชาติเนี่ยมัน ภาษาไทยก็ได้ใช้แหละคือคุยกันเองแต่เวลาเราที่เราจะไปต่อสู้กับต่างชาติเนี่ย บางทีเราต้องไปดู replay ของต่างประเทศ และ ผู้บรรยายหรือ คนที่เขา analysis คือสรุปย่อยมาให้เราฟังเนี่ยมันไม่สรุปมาเป็นภาษาไทย มาพูดเป็นอังกฤษเป็นจีนเป็นเกาหลีมาเราต้องตีความให้ถูกไม่งั้นเราจะเสียเปรียบตรงนี้เราก็ต้องอ่านไปเรื่อยๆ ต้องทำความเข้าใจนะครับ อย่างแรกเลยคือเหรียญรางวัลอย่างที่บอกเหรียญรางวัลเนี่ยจะเป็นตัวที่จะทำให้เราได้มองเห็นว่าเราไม่ใช่เศรษฐีที่เงินเยอะ แต่ไร้ความสามารถเราเอา performance ของ human resource คือบุคลากรมาเป็นที่ตั้งก่อน แล้วจากนั้นมาถ้าเราสามารถสร้างทำให้เขามั่งคั่งได้ มันก็จะทำให้เกิด ความสำเร็จที่ยั่งยืนเพราะเงินมันจะไปต่อยอดไม่ว่าจะเป็นแคมป์ academy หรืออุปกรณ์ infrastructure ต่างๆหรือแม้กระทั่งประสบการณ์ในการเดินทางไปต่างประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นเราสร้างคนเสร็จปุ๊บสร้างเงิน จากนั้นมาเราก็ต้องสร้างถาวรวัตถุเอางี้ วันนี้ใครจะแข่ง e-sport ก็จะ มี โรงยิมไปเช่าโรงยิมไปเช่าหอประชุมแล้วก็จะเอาจอเอาลำโพงเอาเครื่องเสียงเครื่องไฟไปติด ซึ่งค่าใช้จ่ายในการ set up มันหลักล้าน แล้วรื้อออกแต่ถ้าสมมติว่า เราซื้อล่ะ มันอาจจะกลายเป็น5ล้านแต่ใช้ได้ยาวนั่นก็คือคำนิยามคำว่าถาวรวัตถุเราควรจะต้องมี สตูดิโอ stadium แคมป์นักกีฬาที่สามารถใช้ซ้ำได้แบบ long term ครับ เราโตไปแบบเราเป็น art ตามไทย culture เลยเราเป็น art เราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังที่จะไป dev เกมใหญ่ๆเป็นเจ้าของเกมใหญ่ๆแข่งเขายกเว้นจากท่านนายกรัฐมนตรีเกิด เอาตังค์ไปพัฒนาเกมผมก็คงไม่ได้อยู่ดีเพราะผมไม่ใช่ develop ถูกไหมฮะเขาก็คงมีบริษัทเกมที่ ไปเสนอต่อรัฐบาลแล้วสามารถสร้างเกมเพื่อจะตอบโจทย์รัฐบาลได้ใช่ไหมฮะแต่เราอยู่ในฐานะที่จะทำอย่างนั้นในวันนี้ไหมอ่ะ แล้วมันต้องรอกี่ปีมันเหมือนเราอยู่บนทะเลทรายที่รอฝนตกหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นเราไม่เอาดีกว่าเราก็สู้ ฉวยจังหวะที่ดีว่าเอเชียนเกมรอบนี้เราจะเอาเหรียญทองกลับมา ทั้งที่เราลงทุนต่ำกว่าแต่เราสร้างคนแค่หนึ่งคนคือคุณสร้างคนเป็นล้านคนในประเทศคุณแต่เราสร้าง assassin แค่หนึ่งคนเจาะเข้าไปแล้วขโมยเหรียญกลับมา นี่คือแผนเรา และไอ้คำว่าเราเป็น art เนี่ยก็คือเราจะแม่นเรื่องกฎระเบียบ ตอนเนี้ยกฎระเบียบเราแม่นปึ๊กเลย เพราะว่าคนที่รู้เข้าใจกฎระเบียบที่แบบ official มากๆเลยสำหรับประเทศไทยมีเป็นร้อย มีเป็นร้อยๆคนแล้วนะครับ เหลืออีกแค่ว่าเติมภาษา นานาชาติเข้าไป เมื่อปีที่แล้วนักกีฬาญี่ปุ่นมาก็ไม่คุยอังกฤษ เพราะว่าคุยแต่ญี่ปุ่น แต่โชคดีโค้ชเราภาษาญี่ปุ่นปลอเลยเราเป็นโห happy กับไทยมากใช่ไหมครับ ผมเอาแบบตอบตรงก่อนเลยว่า คำพูดเดิมใช้ไม่ได้แล้วเรื่องเล่นเกมเล่นเกมแล้วไม่ได้ตังค์ คือ แต่เราต้องดอกจันไว้เลยนะว่า ใฝ่ดีหน่อยนะคือถ้าไม่ได้ฝักใฝ่ความคุณงามความดีการสร้างเนื้อสร้างตัวเลย ต่อให้ไม่เล่นเกมก็เจ๊งครับก็จนอยู่ดีนะครับเราคิดว่าคนทุกคนที่ใฝ่ดีแล้วกันนะครับ เมื่อใช้เกมให้เป็นประโยชน์มีโอกาสไหมดีกว่านะครับหนึ่งคุณเป็นนักกีฬา ถ้าเป็นเลิศคุณมีเงินอัดฉีดมีเงินเบี้ยเลี้ยงซ้อม ถ้าเป็นฝ่ายกีฬาอาชีพเนี่ยคุณมีเงินเดือน มีส่วนแบ่งรายได้ ใช่ไหมครับ แล้วก็ หลุดจากนักกีฬาไป คุณก็เป็นโค้ชเป็นผู้ตัดสินเป็นผู้จัด ตอนนี้เราจัดสัมมนาอยู่เนี่ย พนักงานที่ควบคุม จอ LED คือโค้ชทีมชาติ คุมแสงก็โค้ชอันโค้ชใหญ่เลย วิทยาแสงอนันต์นี่โค้ชใหญ่เลยคุม lighting อยู่ อีกคนหนึ่งเป็นคนคุมกราฟิก ก็อันนี้ก็เป็นผู้ช่วยโค้ชเราใช้โค้ช3คนคุมเวทีอยู่ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาทำงานด้านนี้ก็จะสามารถที่จะ มีความสามารถรอบตัว สร้างรายได้ได้นะครับ แล้วก็เดินสายไปบรรยายตามต่างจังหวัดเขาก็จะได้รับค่าตอบแทนเป็น วิทยากรรายชั่วโมง นะครับ อันนี้คือกลุ่มที่เป็นกีฬา อันนี้คือเน้นเลยว่าคุณจะมาด้านกีฬากับอีกกลุ่มที่ว่า ไม่เอากีฬาแต่ชอบเล่นเกมไปเป็นอะไรครับสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์ รายได้เยอะกว่ากลุ่มแรก แต่ต้องเก่งนะ ต้องมี channel ต้องมียอด follower subscribe เยอะๆ นะครับ นอกจากเขามีรายได้จาก channel แล้วเนี่ย พอเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ย ค่าตัวอย่างน้อยมีหมื่น 20,000 30,000 ขึ้นไปตามลำดับ เวลาเชิญไปออกงานแต่ละครั้งหนึ่งโพสต์หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เป็นมูลค่าหมดเลย ถ้ามีอะไรที่ทำร่วมกัน เช่น จัดแข่งร่วมกัน หรือสมาคมจัดงาน คอนเทนต์ที่จะสายตรง push up เข้าไปในส่วนของช่อง 5 เนี่ยก็ จะฉับไวรวดเร็ว เพราะว่า เราอยากจะให้ประชาชนในประเทศเนี่ยเข้าถึงคอนเทนต์ได้เร็วขึ้น อันนี้คือเป้าหมายที่1นะครับเป้าหมายที่2เลยเราก็มองว่า อันนี้พูดแบบภาษาประชาชนนะครับ คือทหารกับประชาชนถ้าใกล้ชิดกันหน่อย ก็จะดูแล้วมีความ สามารถที่จะคุยกันรู้เรื่องโดยเฉพาะ esports เป็นคนรุ่นใหม่ อันนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่งครับ
KP's open down the Chronosphere plays against the Storm. He dies to the infinite side.
เข้าใจคำว่า e-sport กันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะจะพาไปพบกับอีกหนึ่งบุคคลนะคะที่อยู่ในวงการ e-sport มายาวนานเช่นเดียวกัน เป็นทั้งอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง และก็เป็นเจ้าของเพจขอบสนามที่มีผู้ติดตามมากกว่า 5 ล้านคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะเขาจะมาบอกเล่าถึงประสบการณ์ในวงการ e-sport แล้วก็บอกถึงความสำคัญของ e-sport นะคะกับสังคมในปัจจุบัน ไปพบกับเบลขอบสนามได้เลยค่ะ
ผมเบลขอบสนามครับผมก็ทุกวันนี้เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทขอบสนามจำกัด แล้วก็ทำคอนเทนต์เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นผู้จัดงานครับ แต่ณวันนี้ 2024 โลกมันไปไกลมาก มันไม่ใช่แค่เรื่องบอลนะ ผมคิดว่ามันเป็นทุกแขนงเลยณวันนี้คือทุกคนสามารถขึ้นมาเล่าได้หมดณวันนี้มึงไม่ต้องเล่นเกม แต่มึงชอบเกม มึงก็ทำธุรกิจเกมได้นะ เพราะผมเชื่อเรื่องนี้มากว่าผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนน่ะ ของดีแค่ไหนก็จบ ผ่านมาแล้วจนอายุ 30 กว่ารู้แล้วว่าเฮ้ยแค่อยากทำไม่พอ ของดีอย่างเดียวไม่พอ ผู้ใหญ่ต้องปรบมือผลักดันด้วย มันถึงจะไปกันได้กันหมดครับ ถ้าเอาความรู้สึกกับผมดีใจที่วันนี้แม่งแบบ ทุกคน เริ่มมาจากจุดที่เราเริ่มก็คือเห็นเราทำแล้วมันสนุกไม่ต้องประสบความสำเร็จเอาแค่สนุกก่อน แล้วมันเป็นอาชีพได้ก็เลยสานต่อ จนทำให้วันนี้สิ่งที่ได้รับก็คือคนดู คนที่เป็นผู้เสพคอนเทนต์ในโลกออนไลน์คุณมีทางเลือกโคตรๆอ่ะ เอาแค่วันนี้เรื่องเดียวประเด็นเดียวอ่ะเล่ากัน10แบบ อยู่ที่คุณชอบแบบไหน ดังนั้นวันนี้ผลประโยชน์ของคนที่คนดูอ่ะ คือคุณมีทางเลือกคุณภาพหลากหลายมาก เพราะวันนี้ไม่มีคุณภาพไม่มีทางขึ้นมาได้แล้ว ทำถูสุ
เรียลลิตี้ของมัน
ทำทิ้งทำสู่ๆมันก็จะยากมากที่จะขึ้นมาได้ ถ้าคุณไม่มีเอกลักษณ์จริงๆ ก็จะยากมาก สิ่งที่เราได้รับคือคนดูจะได้รับคอนเทนต์ในปริมาณที่มากขึ้น และหลากหลายมากขึ้น แต่สิ่งยากก็กลับมาที่คนทำไง ก็คือ ไม่มีฟุกงงไม่มีทุกคนต้องวางแผนแล้วรอบนี้ แล้วมันจะคัดตัวจริงที่แบบคุณภาพถึงจะอยู่ได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องบอลนะ ผมคิดว่ามันเป็นทุกแขนงเลยณวันนี้คือทุกคนสามารถขึ้นมาเล่าได้หมด และทุกคนก็สามารถแข่งกันได้หมดเลย
อองตวนกรีซมันน์ โรนัลโดจิ้มมา แล้วกุลิตลูกนี้กุลิตยิง
ยิง เอาครับเอาจนได้ครับสรวิทย์โรจนศิลปินครับไมเคิลสูสีขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง 3-2 ครับ
ถ้าถามคำถามนี้ในปี 2010 ยุค 2010 ผมก็จะตอบว่าเล่นเกมได้ความสนุก ได้ความเพลิดเพลิน แต่ณวันนี้ 2024 โลกมันไปไกลมากณวันนี้เกมไม่ใช่แค่เกมนะเว้ย เกมเป็น community หรือเป็นสังคมได้ด้วย บางคนมันเหงามาก ไม่รู้จะไปหาเพื่อนจากไหน ก็เลยเล่นเกมเพื่อเป็นเครื่องมือในการไปเจอเพื่อนๆ ได้พูดได้คุย ได้ระบายพอแล้ว ดังนั้นวันนี้เกมไม่ใช่คำตอบของ คำตอบเดียวมันไม่มีอ่ะบางคนใช้เกมเป็นเครื่องมือเกินการเจอเพื่อนอย่างที่บอก บางคนใช้เกมเป็นอาชีพ เพราะวันนี้ก็มีน้องๆหลายคนที่ผมรู้จักตื่นมาเพื่อฝึกยิง ยิงยิงคน หรือตื่นมาเพื่อฝึกตีป้อม ฝึกวางแผนเกมคอ MOBA หรือบางคนตื่นมาเพื่อฝึกฟีฟ่าออนไลน์ เพื่อไปเป็นแชมป์โลกได้เงินที 3 ล้าน 5 ล้าน ดังนั้นวันนี้ วงการเกมที่เรารู้จักคือมันไม่ใช่แค่เล่น มันครอบคลุมหมดณวันนี้มึงไม่ต้องเล่นเกม แต่มึงชอบเกม มึงก็ทำธุรกิจเกมได้นะ ก็วันนี้ถ้าคุณได้ดูข่าววงการกีฬาคุณจะเห็นบางสโมสรบอกว่าถ้าคุณที่คุมทีมมันนี้ผ่าน ในเกมมึงได้งานจริงเลย เพราะอะไร เพราะวันนี้เกมหลาย ๆ เกมไม่ใช่แค่เกม เกมมันเป็น simulator อย่างหนึ่ง มันเป็นการจำลอง คุณจะเห็นได้เลยว่า Microsoft Flight Simulator สมจริงขนาดไหน ถ้าคุณอยากเป็นนักบินวันนี้ไม่มีปัญญาจะไปเรียนม.รังสิตหรือไม่มีปัญญาไปเรียนการบิน เก็บเงิน 2,900 ซื้อ Microsoft Flight Simulator มาก่อน มีโอกาสแล้ว มึงมีโอกาสจะได้บินแล้ว เนี่ยเป็นตัวตอบว่าเกมมันเป็นได้ทุกอย่างนะ มันเป็นตัวนำพาคุณไปสู่โลกแห่งความจริง เป็นตัวนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ แม้กระทั่งเล็กๆน้อยๆอย่างความสนุก ได้หมดนะวันนี้เกมเป็นทุกอย่าง สร้างคนสร้าง industry อย่างได้ ไม่ใช่แค่สร้างคนแล้ว สร้างคนมันคืออาจจะเป็นเมื่อก่อน แต่ณวันนี้เกมเป็นอุตสาหกรรม เป็นธุรกิจที่คุณสามารถส่งต่อไปกับรุ่นต่อๆไปได้ยาวๆ และนำเงินเหล่านั้นที่หาได้จากวงการเกมไปหล่อเลี้ยงด้านอื่นๆ ที่ขาดแคลนที่ยังขาดเหลืออยู่ยังได้เลยครับ ฝากผู้ใหญ่ครับเพราะว่าผม กล้าพูดนะครับว่าไม่ว่าเกมจะดีแค่ไหนไม่ว่าวันนี้ฟังก์ชันของเกมมันจะไปไกลให้กับคนในสังคมมากมายเพียงใดแต่ถ้าหากว่าผู้ใหญ่ รัฐบาลผู้ที่เกี่ยวข้องในการ move ประเทศไปข้างหน้า ไม่เปิดใจไม่เข้าใจเกมก็ไม่มีทางที่จะทำให้วงการเกมพัฒนาและตัวเองไม่ใช่แค่สนับสนุนแต่ตัวเองต้องมาปรากฏตัว บอกว่า ฉันสนับสนุนสิ่งเหล่านี้แล้วมันจะสร้าง passion ให้กับเด็กอีกมากที่ พร้อมจะมาเป็นทรัพยากรอันมีประโยชน์ต่อประเทศเราเพราะผมเชื่อเรื่องนี้มากว่าผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนน่ะของดีแค่ไหนก็จบ ผ่านมาแล้วจนอายุ30กว่ารู้แล้วว่าเฮ้ยแค่อยากทำไม่พอของดีอย่างเดียวไม่พอ ผู้ใหญ่ต้องปรบมือผลักดันด้วยมันถึงจะไปกันได้กันหมดครับซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่าท่านเศรษฐาก็มองเกมเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ ท่านมองว่าข้าวเหนียวมะม่วงยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้แล้วอิเล็กทรอนิกส์ที่คนไทยมีความสามารถในการแข่งขันกับประเทศอื่นจะไม่มองเชียวหรือ เด็กเก่งแค่ไหนอย่างที่บอกเลย ผู้ใหญ่ไม่เข้าใจไม่เข้าใจไม่พอไปขัดขาเขาไม่สนับสนุนเขาหรือยังโจมตีว่านี่คือสิ่งไร้สาระอีก เด็กที่ไหนพรสวรรค์จากไหนก็หายหมดจริงๆครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ คุยกับเบลขอบสนามนี่ Energy มาเต็มเลยนะคะ และปิดท้ายกันที่ช่วงข่าวสารของ eSport ค่ะ มาติดตามความเคลื่อนไหวของวงการ eSport ภายในประเทศว่าตอนนี้นะคะ มีการแข่งขันอะไรบ้าง แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์อะไรบ้าง ไปติดตามในรอบสัปดาห์ได้เลยค่ะ
ช่วงข่าวสาร eSport เมื่อวันที่ 4-6 มีนาคมที่ผ่านมา ทางสมาคมกีฬา eSport แห่งประเทศไทย ได้จัดโครงการอบรมเพื่อส่งเสริมศักยภาพและบูรณาการทางด้านองค์ความรู้การเป็นวิทยากรกีฬา eSport โดยวันแรกมีนายสันติโหลทอง นายกสมาคมกีฬา eSport แห่งประเทศไทยเป็นผู้กล่าวเปิดงาน และได้เชิญแขกรับเชิญพิเศษ มาเล่าประสบการณ์และเทคนิคของการพูด ว่าการพูดที่ดีเป็นอย่างไร ได้แขกรับเชิญพิเศษ จากเบลขอบสนามมาเป็นผู้บรรยาย และดรพิจิกาเก่งถนอมม้า วันที่ 2 ได้รับเกียรติจากหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคล คณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ ผู้กำกับโปรดิวเซอร์ และพี่หลามจิโกไอทีจากรายการลำหน้าโชว์ มาพูดให้ความรู้เกี่ยวกับการพูดที่ดีเป็นอย่างไร และในวันสุดท้าย ทางสมาคมได้มีการจำลองการเป็นวิทยากร โดยให้ผู้เข้าร่วมโครงการแต่ละท่านขึ้นมาแสดงฝีมือการพูด แต่ละท่านมีเวลาประมาณ 5-10 นาที และในแต่ละท่านจะขึ้นมาพูดในแต่ละหัวข้อที่ไม่ซ้ำกัน เรามีความรู้สึกของผู้ที่เข้าร่วมงานมาฝากกันด้วยไปฟังกันเลยค่ะ
มองว่าการอบรมในครั้งเนี้ครับมันก็เหมือนกับว่าพวกเราทุกคนนะครับเป็นเหมือนดินสอครับก็คือเวลาที่เราใช้ไปเราใช้ชีวิตไปเรานำสิ่งตรงนี้ไปบรรยายครับก็เหมือนเราเป็นดินสอที่เราใช้อะครับเราก็ต้องมีการกลับมาลับให้มันแหลมอยู่เสมอในการมาอบรมครั้งนี้ก็เหมือนกันครับมันเป็นการมาลับดินสอของเรานะครับมาลับให้เราแหลมให้เราเฉียบคมนะครับให้เราอัปเดตข้อมูลใหม่ๆนะครับเพื่อจะได้เอา หัวสมองของเราใหม่ๆเนี่ยความรู้ใหม่ๆเนี่ยครับไปใช้นะครับในการบรรยายนะครับแล้วก็ในการไปนำข้อมูลตรงนี้ครับไปส่งต่อให้กับคนในจังหวัดของเราในวงการ e-sport ของเราครับหรือว่าไปส่งต่อให้กับน้องๆตามโรงเรียนนะครับตามสถานศึกษาต่างๆครับเพื่อให้ได้รับความรู้ใหม่ๆที่อัปเดตอยู่ตลอดเวลาครับ
ก็คือถ้าเปรียบเทียบแล้วเป็นการให้คะแนนก็คือมันมากกว่า10อยู่แล้วครับ นะฮะซึ่งมันไม่เคยมีเกิดขึ้นเลยในประเทศไทยที่เป็นการอบรมวิทยากรที่จะนำความรู้ทางด้าน e-sport ไปนำเสนอกับ ท้องถิ่นหรือว่าลากลงลากลึกไปใน local ต่างๆนะครับ นะฮะส่วนตัวก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆครับกับการจัดการอบรมครั้งนี้ครับ
ต้องยอมรับเลยค่ะว่าเราได้เปิดโลกแล้วก็ได้รับคำแนะนำด้านวิทยากรในการพูดวาระโอกาสต่างๆนะคะ จากคนที่มีชื่อเสียงในหลาย ๆ วงการ จะทำให้เราสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ในส่วนของอาจารย์เอง อาจารย์เห็นว่าอาจารย์สามารถนำไปปรับใช้ในส่วนของการเรียนการสอน หรือการนำเสนองานในด้านต่าง ๆ เพิ่มเติมเข้าไปด้วย ต้องขอบคุณพี่ใหญ่ใจดีของเราค่ะ ท่านนายกสันติโหลทอง ที่ทำให้เราได้มีโอกาสในการร่วมกิจกรรม ร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพของตนเองในครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
หมดเวลาของรายการ Inside eSport แล้วนะคะ โอ้โห แขกรับเชิญสัปดาห์นี้ยังเดือดขนาดนี้ สัปดาห์หน้าจะเป็นใครต้องติดตามนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้เป็นประจำทุกวันพุธเลยผ่านทางช่อง 5 กดหมายเลข 5 และ TV5HD ออนไลน์ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะแต่วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใคร และมีบทบาทหน้าที่อะไรในวงการ e-sport ติดตามได้ทุกวันพุธเวลา 17:30 น.ถึง 18 น.ค่ะ ทางททบ 5 กฎหมายเลข 5 และ Facebook Fanpage TV5 HD ONLINE.